บ้างเลย 1 เป็นรถมือเดียวของห้างป้ายแดงนะ 2 ไฮไลท์เลยก็คือไมล์น้อยแค่ 5,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ 3 โครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ราคาแค่ 479,000 ยางปี 22 เลยใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลย จะเป็นแบบล้อกระทะนะคะ แล้วก็มีฝาครอบนะคะ ยังใช้งานอีกได้ยาวๆ ไม่ต้องห่วงเป็นยางแม็กซิสยูนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์หมุนได้เลยแบบนี้นะ ชอบมากดีไซน์เก๋ๆ แล้วก็ไมล์แค่ 5,000 เนี่ยมันจริงไหม คันนี้ Honda City 1.0 S Turbo นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ต้นเดือนมีนาคมมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมอีกแล้วนะคะ เพิ่งมาแบบสดๆ ร้อนๆ ยังไม่ได้ขัดสีหรือว่าฟอกเบาะเลยแต่ว่ารีบเอามารีวิวให้ชมกัน เพราะว่าคันนี้เป็นไฮไลท์มากๆนะคะ Honda City 1.0 S เกียร์ออโต้ปี 2022 สีดำนะคะ คันนี้ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์นี่เป็นไฮไลท์เพราะอะไร เพราะว่าคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเหมือนได้รถใหม่สภาพป้ายแดงเลย เพราะว่าไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 5,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดไมล์น้อยมากแค่ 5,700 กว่ากิโลเท่านั้น เจ้าของเดิมเนี่ยเหมือนแบบซื้อไปจอดแทนเอาไปขับนะคะ คันนี้ มา เดี๋ยวเราดูรอบๆคันภายในภายนอกไปพร้อมๆกันนะคะ มีไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว S เนาะยางปี 22 เลยใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลย จะเป็นแบบล้อกระทะนะคะ แล้วก็มีฝาครอบนะคะ ยังใช้งานอีกได้ยาวๆ ไม่ต้องห่วงเป็นยางแม็กซิสเนาะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ นี่ เดี๋ยวดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะ ต้องบอกว่าได้เบาะผ้าสีดำนะคะ ยังใหม่มากๆ บนฝ้าเพดานนะคะ สะอาดเรียบร้อยมาก ไม่มีรอยลงยันอะไรทั้งนั้นนะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คไปทีละประตูมา เพราะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวของห้างป้ายแดง แล้วก็พวกโครงสร้างอะไรต่างๆนะคะน็อตไม่เคยขยับสักจุด ไม่เคยขยับสักตัวนะคะคันนี้นี่ แกะให้ดูเลย เดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้ แล้วก็ที่บอกว่าไมล์ 5,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์แท้ ไม่ได้กอไมล์อะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าไม่แท้นะคะ เอารถมาคืนเราได้เลย ต้องรับประกันแบบนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง มาด้านหลังนะคะ นี่ แกะให้ดูนะคะ โครงสร้างเดิมๆ แน่นอน ภายในก็เป็นเบาะผ้าด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน ไฟด้านหลังนะคะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวอะไรใช้งานได้ปกติเนาะ อ่ะ เปิดดู อุปกรณ์แม่แรงหรือว่ายางอะไหล่ยังอยู่ครบๆนะคะ รอยซีลจากโรงงานยังอยู่แบบเดิมๆนะคันนี้ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถเก๋งซีดานที่แบบว่าเป็นแบรนด์หลักนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรง อยากได้สภาพใหม่ป้ายแดงแบบดีๆนะคะ แนะนำเป็น Honda City คันนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูภายในตรงคอนโซลตรงเลขไมล์ต่างๆนะคะ เป็นปุ่มแบบ Push Start มาให้แล้วนะคะ เปิดเครื่องปิดเครื่องง่ายมากเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นแบบว่าวิทยุนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์หมุนได้เลยแบบนี้นะ ชอบมากดีไซน์เก๋ๆ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction มาให้แล้ว สภาพพวงมาลัยหรือว่าหัวเกียร์นะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยใหม่มากๆนะคะ เบรก ABS มีให้นะคะ Airbag มีให้ทั้ง 4 ใบเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ไมล์แค่ 5,797 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ 5,797 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ คันนี้ใหม่มาก เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง แล้วก็โครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องให้ดู อีกรอบหนึ่งมา โอเค นี่ สภาพห้องเครื่องใหม่ๆเลย ดูได้จากน็อตนะคะ ไม่เคยขันนะคะ แกนข้างเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ 122 แรงม้าเป็นเครื่อง 1.0 ลิตรเนาะ เครื่อง 1.0 ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะ ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะคะ สภาพห้องเครื่องยังใหม่มากดู ใหม่มากจริงๆนะคะ สภาพแบบป้ายแดงเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้ Honda City ที่เป็นเก๋งซีดานคันนี้ แนะนำมากๆนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าราคานะคะประหยัดจากป้ายแดงไปกว่าแสนบาทเลยทีเดียว แต่ว่าได้สภาพแบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้บอกราคาไปเลย 479,000 บาทเท่านั้น 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ได้อะไรบ้างนี่นะคะ ต้องบอกว่าราคาแค่ 479,000 บาทเท่านั้น 479,000 บาทเท่านั้นได้อะไรบ้างเลย 1 เป็นรถมือเดียวของห้างป้ายแดงนะ 2 ไฮไลท์เลยก็คือไมล์น้อยแค่ 5,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ 3 โครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ราคาแค่ 479,000 ถูกมากนะคะ สภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ ใครสนใจ Honda City คันนี้นะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 062-642-9451 เบอร์นี้เลยค่ะ